สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมา พาชมงานศิลปะของผม ใน อี พี ที่ สิบสาม อีกชุดหนึ่ง คือ ศิลปะชุดนี้เป็นศิลปะในชุดที่ ผมทำในเรื่องของการทดลองวัสดุ คือเราเปลี่ยนแปลงจาก สิ่งที่เคยเป็นวัสดุเดิมเช่นผ้าใบ ไม้อัด แล้วก็ไม้ เอ็ม ดี เอฟ ผมก็เลยลองเปลี่ยนดูมาทำเป็น ใยสังเคราะห์ ซึ่งก็ไม่เคยทำมาก่อนนะ พอลองทำดูเอองานชุดนี้ที่ทำจากใยสังเคราะห์ ซึ่งเป็นวัสดุที่ผมคิดว่า ยังไม่เคยเห็นคนในประเทศไทยทำมาก่อน ก็ ก็ลองทำดูก็น่าสนใจดี ใน ในเรื่องของเนื้อหาเนี่ย ผมจะเล่าเรื่องที่เป็น เด็กถูกทอดทิ้ง เด็กที่ ไม่มีที่อยู่อาศัย เด็กเร่ร่อน เด็กที่ ไม่มีที่พึ่ง แล้วก็ ถูกกระทำ โดยผู้ใหญ่บางคนที่ เห็นประโยชน์ในตัวเขา แล้วก็ เอามาซื้อขาย ผมรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่ทำต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มันก็เลย เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานผลงานชุดนี้ใน ในคอนเซปต์นี้ ในส่วนของ ของตัว เด็กที่ผมเอามาทำเนี่ย หลังจากที่เราได้ คอนเซปต์งานแล้วเราก็ หา แบบที่จะมาทำ ในแบบที่เราจะมาทำเนี่ยก็คือแบบที่เราสร้างขึ้นมาเอง สร้างขึ้นมาเองจาก จากมโนทัศน์ของเราด้วยการหาแบบที่ ที่เราคิดว่า จะมา ใช้เป็น ตัวรูปลักษณ์ที่จะเล่าเรื่องราวในการทำงานตามคอนเซปต์นี้ได้ ผมก็ไปหาแบบ เด็กที่เราสนใจเด็กที่เราจะมา มาทำตัวละคร เหมือน เหมือนเราทำ ทำละครน่ะ แล้วเราก็หาคนที่จะมาเล่นในบทบาทที่เราอยากทำ เพื่อที่จะสื่อสาร ใน ในเรื่องที่เราอยากถ่ายทอด โดยภาพของภาพเนี่ยก็คือเราก็จะไปหา เอ่อ เนื้อหาที่ที่มาจากสื่อต่างๆ จากมูลที่กระจกเงาบ้าง จากมูลที่นั่นมูลที่นี้บ้าง จากข่าวสารที่ที่มันออกมาในอินเทอร์เน็ตบ้าง ในเว็บไซต์ต่างๆบ้าง เราก็เลย เอาเนื้อหา เอา เอ่อ คอนเซปต์งานจาก จากเรื่องที่เราพูดถึงใน ในข่าวสารใน ใน ในโลกของโซเชียล เอามาทำ โดยใช้ แบบที่เราสร้างขึ้นเอง ตาม ตามแนวความคิดและคอนเซปต์ในผลงาน เพื่อที่จะให้ แสดงถึงสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดให้กับ สังคมได้เห็นจริงๆ ในส่วนของ ในส่วนของ เอ่อ เทคนิควิธีการก็ต้องยอมรับเลยว่า มัน มันเหมือนกับเราค้นพบโดยบังเอิญ เพราะว่า เรา อย่างที่บอกกล่าวตอนต้นนะคือเราเริ่มเบื่อเทคนิคที่เราเคยทำใน ในสิ่งที่เราเคยทำมาแล้ว เราก็เลยหาเทคนิคใหม่ๆด้วยการ เอ่อ หยิบเอาวัสดุอื่นที่เรา ไม่เคยลองทำ แล้ว ลองใช้สีไปทดลองทำกับกับตัววัสดุตัวนั้น มันก็เลยฟุกเกิดขึ้นมา พอฟุกเกิดขึ้นมา เราก็ฝันต่อจากสิ่งที่เรา ที่เราอยากจะถ่ายทอด มันก็เลยออกมาเป็นผลงานชุดนี้ ก็ในส่วนตัวก็ชอบในระดับหนึ่ง และมันก็สามารถที่จะทำให้ผลงานชุดนี้แตกต่อต่อยอดออกไปได้อีก ซึ่งสำหรับผมแล้วก็เป็นผลงานชิ้นหนึ่งที่ ในชุดที่เรารู้สึก ชอบมากอยู่ชิ้นหนึ่ง แล้วในอนาคตเราก็จะพยายามที่จะ ไม่หยุดนิ่งในเรื่องของการค้นหาเทคนิควิธีการใหม่ๆในการทำงานศิลปกรรมร่วมสมัย เพื่อให้มันเกิด มิติใหม่ๆในการทำงานของเรา คือ ผลงานศิลปกรรม ในชุดเนี่ย ผมไม่ได้ คิดถึงเรื่อง ผลการซื้อขายหรือ กำไรกำไรที่จะได้เงินมาจากการทำงานชุดนี้เลย เราทำเพราะว่าเรา ต้องการที่จะ อธิบายภาษาภาพของเราในแบบจิตรกรรมให้กับ สังคมในศิลปะไทย ในสังคมของคนไทยได้รู้ว่าศิลปะเนี่ย อันที่เป็นงานศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการเขียน ภาพแบบภาพเหมือนภาพ เอ่อ ภาพอะไรอะภาพดอกไม้ทิวทัศน์มันไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นงานภาพวาดธรรมดา แต่ในความหมายของผมที่อยากทำงานชุดเนี้ย หรือที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ผมอยากจะอธิบายภาษาภาพในแบบที่เป็นศิลปกรรมร่วมสมัยของไทย ผมอยากเป็นคนหนึ่งที่ ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ บุกเบิกหรือผู้พัฒนาวงการศิลปะไทย ให้อยู่กับคนไทยในพศของเรา เพราะที่ผ่านมาผมมองดูว่า ในเมืองไทยเนี่ย ส่วนใหญ่ น้อยมากที่จะ พัฒนาวงการศิลปะแบบจริงจัง ส่วนใหญ่ก็จะ ทำงานประกวดชุดหนึ่งพอได้งานประกวดเสร็จปุ๊บก็จะเลิกทำแล้วก็ไปทำงานของตัวเองแบบซ้ำๆ แล้วก็ ทำให้มันสวยขึ้น สำหรับผมศิลปะสวยได้ แต่ว่ามันควรจะ เอ่อ มีอะไรนอกเหนือจากความสวยด้วย มันมีความลึก มี มีข้างหลังของคอนเซ็ปต์งานข้างหลังของรูป ซึ่งผมอยากให้งานของผมเป็นในแบบนั้น แล้วก็ อยากให้เราเนี่ย เป็นที่เป็นกรณีศึกษาสำหรับเด็กน้องๆรุ่นใหม่ด้วย คือบางครั้ง จะเขียนรูปขายอย่างเดียวทำงานเพื่อที่จะ ให้ได้เงินมาอย่างเดียวสำหรับผมผมมองดูว่าวิธีการทำมันมีหลายวิธีไม่จำเป็นต้องเขียนรูปแบบนั้น เพราะว่าผมเชื่อว่า วงการศิลปะไทยยังขาดคน ที่ทำงานศิลปกรรมแบบร่วมสมัยจริงจัง แล้วผมอยากเป็นคนคนนั้นที่ทำให้วงการศิลปะของเรา ได้มีโอกาสยืนทัดเทียมกับ อาณาอารยประเทศ ไม่รู้นะ ผมคิดของผมแบบนี้ แต่จะไปได้ถึงไหนผมไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนที่เราทำเนี่ย เราอยากจะอธิบายคอนเซปต์งาน เราอยากอธิบายสิ่งที่เรา เอ่ออยากถ่ายทอดให้คนอื่นได้เห็น แล้วพอคนอื่นมาดูคนอื่นมาเห็นจะได้มากได้น้อย ผมไม่รู้ รู้แต่ว่า เราทำแล้วเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำ นี่แค่นี้พอละ แค่นี้ก็เป็นศิลปะสำหรับผมละ เราไม่รู้เลยว่า อนาคต เราจะทำงานศิลปะได้ อีกกี่ชิ้น อีกกี่ผลงาน เราจะอยู่ได้ถึงวันไหน เราจะ มีโอกาสได้ทำงานศิลปะ ได้นานแค่ไหนเราไม่รู้เลย รู้แต่ว่าวันเนี้ย ผลงานชุดนี้ที่ผมทำเนี่ยก็คือ ผลงานหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วก็ อยากจะนำถ่ายทอดทั้งในรูปแบบที่เป็นนิทรรศการ รวมทั้ง ถ่ายทอดในรูปแบบของโซเชียล หรือแม้แต่คลิปที่ผมอันนี้ทำอันนี้ ซึ่งคลิปที่ผมทำอันนี้อาจจะมีคนดูเพียงห้าคนสิบคน หรือไม่มีคนดูเลยก็ได้ แต่อย่างน้อยผมได้ทำหน้าที่ของผมแล้ว และผมก็เชื่อว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ย ถ้าวันหนึ่ง งานเรามัน พอจะช่วยเหลือ หรือพอจะทำให้วงการศิลปะดีได้ ผมคิดว่า คลิปอันนี้มันก็น่าจะมี มีความดีงามในเรื่องการทำให้วงการศิลปะมันดีขึ้นได้ ผมก็ หวัง ในเรื่องแบบนี้ที่จะให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยในวงการศิลปะด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะ เอ่ออธิบายภาพของผมใน อี พี ที่ อี พี นี้ เอาไว้คลิปต่อๆไปผมก็จะหาชุดงานศิลปะที่มัน มีคุณค่าในมุมอื่นมาให้ดูอีก วันนี้ผมก็ขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ